ลืมไปเลยแบบฉันจะยังไม่ได้นำตัวเองสินะ พวกเธอน่ะเรียกฉันว่าเฮยก็ได้นะ นี่เฮย ในฐานะหัวหน้าแล้ว ต้องออกมาหาคนเองแบบนี้ ดูเหมือนกลุ่มของพวกนายน่ะ จะขาดคนสินะ หัวหน้าอะไรกัน พวกเราน่ะเป็นแค่กลุ่มกลุ่มหนึ่งที่รวมตัวกัน ฉันน่ะไม่มีสิทธิ์ไปสั่งใครได้หรอก เชิญเลยครับคุณผู้หญิง รับอะไรดีครับสร้อยคอเปลือกหอยนี่คล้ายของไปจีเลย คุณผู้หญิงชอบอันนี้งั้นเหรอครับ คุณผู้หญิงนี่รสนิยมดีมากๆเลยนะครับสร้อยคอเส้นนี้น่ะทำมาจากเปลือกหอยทะเลลึกชั้นดี แถมยังมีพลังศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยนะครับ ที่จริงแล้วมันก็แค่สร้อยคอเปลือกหอยธรรมดาทั่วไปที่หาซื้อจากเจ้าเด็กนั่นก็เท่านั้นเองไม่มีค่าอะไรมากหรอก ราคาเท่าไหร่งั้นเหรอ มันก็ขึ้นอยู่กับความจริงใจของคุณลูกค้านะครับ คุณลูกค้าจะให้เท่าไหร่ คุณลูกค้ามีเหรียญทองกี่เหรียญงั้นเหรอครับ ดูท่าเยนี่คงจะมีเงินมากพอ แต่เหยื่องับแล้วก็ขอรีดให้สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกัน แค่นี้น่ะ พอไหม แค่เงินอย่างเดียวน่ะ ไม่พอหรอกนะครับ เมื่อกี้ผู้ชายอีกคนก็สนใจ ผมก็ยังไม่ขายเลย อย่างน้อยน่ะ คุณลูกค้าต้องเอาอย่างอื่นที่มีมูลค่าเท่ากันมาแลกเพิ่มอีกนะครับ มูลค่าเท่ากันสร้อยคอนั่นน่ะ มีค่ามากไหม นี่น่ะเหรอ ไม่แพงหรอก แต่มันสำคัญสำหรับฉันมากน่ะ ไม่แพงแล้วมันจะสำคัญได้ไงล่ะ เพราะว่าของบางอย่างบนโลกใบนี้น่ะ ไม่สามารถซื้อมาได้ด้วยเงินน่ะ มันเลยสำคัญ ก็เหมือนความทรงจำของเธอนั่นแหละสร้อยคอนั่นสำคัญกับไปจีมาก เจ้านี่ล่ะ ได้ไหม แต่แม่คุณผู้หญิงมีความจริงใจมากขนาดนี้ ผมจะยอมขายสร้อยคอนั้นให้ก็ได้ครับ ดาบนี่ตักชะมัดอะเอาเงินมาแล้วก็เอาสร้อยคอไปได้เลยครับ ส่วนดาบเล่มนี้เดี๋ยวผมจัดการเองนี่ยายเด็กน้อย ขโมยคนอื่นกลางวันแสกๆแบบนี้มันผิดกฎหมายนะ เฮ้อไม่ใช่นายหรอกเหรอที่ปล้นกลางวันแสกๆ แถมนายเองก็ทำผิดกฎหมายอยู่ไม่ใช่เหรอที่ไปขโมยของคนคนอื่นมาขายน่ะสร้อยคอนั่นน่ะ ของฉันนะ พูดจาไร้สาระ นี่น่ะ เป็นการค้าขายอย่างสุจริตของของเธองั้นเหรอ เธอมีหลักฐานอะไรงั้นเหรอ นายสร้อยเปกหอนั่นน่ะ มีชื่อสลักอยู่ว่าไปจี นั่นน่ะ ชื่อฉันเอง มีอยู่จริง ๆด้วย ฉันไม่เคยขายจี้นี่ให้ใครนะ ส่วนเรื่องที่มันมาอยู่ในมือของนายได้ยังไง ก็แค่ให้ยามแถวนี้ตรวจสอบให้ดู เดี๋ยวเขาก็รู้เองแหละ ฉันได้ยินมาว่าถ้าเกิดนายถูกจับได้ว่าทำผิดกฎหมายในเมืองนี้ นายจะถูกไล่ออก อย่าแย่แล้วพวกยามมาอยู่นี่แล้วงั้นเหรอดะฉันอะไม่ได้กลัวพวกเธอหรอกนะสอนสร้อยคอนั่น ฉันก็ยกให้ แล้วก็รีบไสหัวออกไปซะ เธอนี่โง่จริงๆเลยนะ ทั้งที่ตัวเองเนี่ยใส่ใจเกาะเจ้าเหล็กนั่นมาตลอดแท้ๆ แต่พอเวลาแบบนี้กลับไม่ห่วงมันซะงั้น แต่สร้อยคอนั่นเป็นของมีค่าสำหรับเธอนี่ยายนี่ถึงจะซื่อบื้อไปบ้าง แต่ก็ไม่นึกเลยว่าจะจำสิ่งที่เราพูดเอาไว้ได้ เอาล่ะ ในเมื่อนางใส่ใจเราขนาดนี้ก็ต้องให้รางวัลสินะ เราอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็อย่าขยับไปไหนล่ะ เดี๋ยวเรากลับมา อยากลองชิมเจ้านี่ไหม อืม กินเสร็จแล้วก็รีบไปต่อกันเถอะ ช่างเป็นกลิ่นและรสชาติที่แปลกประหลาดจัง เป็นความรู้สึกนุ่มฟูที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน และหัวใจของฉันก็รู้สึกเบาสบายเลยล่ะ เจ้าความรู้สึกนี้น่ะ เรียกว่าความสุข ฉันได้ยินมาว่าพวกมนุษย์น่ะ พอได้กินของที่มีความหวาน ก็จะรู้สึกมีความสุขน่ะ เลอะปากหมดแล้วยายซุ่มซ่ามเอ้ย เฮ้ยดูเหมือนว่าเราต้องสอนแม้กระทั่งมารยาทในการทานอาหารอีกแล้วมั้งเนี่ย